เปิดเผยออกมานะครับสำหรับเพชฌฆาตหน้าทารกนะครับของปีศาจแดง manchesterunited นะครับตำนานของเขาอย่างโอเลกุน่าโซชานะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับกับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับว่าเขาเคยเป็นเดอะค็อปนะครับเคยเชียร์ลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลคู่ปรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของของยุคนี้นะครับของในยุคฟุตบอลนี้เลยนะ พอๆกับเอลคลาซิโก้เลยนะครับก็คือระหว่างแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะฮะโอเลกุนาโซชาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าจะไม่เชียร์ได้ยังไงนะเพราะว่าลิเวอร์พูลยุค แปดสิบ นี่คือสุดยอดจริงๆนะมีทั้งดักลิสนะครับมีทั้งเอียนรัสนะครับคือแบบว่ามีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลยนะแล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จในแทบทุกอย่างเลยนะครับในยุคนั้นนะครับมันมันก็เหมือนกับเป็นค่านิยมของแต่ละปีนะครับเหมือนเหมือนกันนั่นแหละอย่างอย่างยุคเราๆเนี่ยเอาจริงๆเด็กยุค เก้าสิบ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผีเพราะยุคนั้นแมนยูนั้นคว้าหลายถ้วยเหลือเกินทั้งทริปเปิลแชมป์ทั้งอะไรไหนจะมีเบ็คแฮม นะครับเบ็คแฮมนี้ก็โหหล่อหล่อแบบหล่อมากๆหล่อจนสาวๆแถวบ้านผมนี่คือคลั่งไคล้เบ็คแฮมกันเป็นแถวนะครับแล้วก็ไอเราก็ชอบนักฟุตบอลที่ประเภทแบบเลี้ยงบอลเก่งๆแล้วก็ชอบไรอันกิ๊กด้วยนะแต่สุดท้ายเรามาชอบแม็กมานามานมากกว่าไงเลยตกลงตรงใจเป็นเด็กลิเวอร์พูลนะฮะทีนี้เนี่ย ไม่แปลกครับที่ที่โซชาเนี่ยจะเคยเป็นเด็กหงส์มาก่อนเพราะว่าเขาโตมาในยุคนั้นนะแล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นอยู่ในยุคที่กำลังยิ่งใหญ่นะครับก็ชอบลิเวอร์พูลก็ไม่แปลกครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นได้แค่ทีมที่ชอบในวัยเด็กนะครับเพราะว่าทีมที่เขาทุ่มเททั้งหัวใจนะครับแล้วก็สู้จนเป็นตำนานก็คือปีศาจแดง manchesterunited นั่นเองนะครับมันก็แค่เป็นหนึ่งในโมเมนต์น่ารักน่ารักในวัยเด็กนะครับกับทีมที่ชื่นชอบที่เคยเชียร์นะครับแต่ตอนนี้คงแอบเชียร์แล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ายังแอบเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่หรือเปล่านะแต่ก็ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะครับการที่มีทีม ตำนานของทีมคู่แข่งเนี่ยมาเชียร์ทีม เคยเคยร่วมเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับก็เป็นโมเมนต์ที่ดีครับ